ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สายสวนวันนี้จะนำกิจกรรมดีๆน่าสนใจมาฝากท่านเคารพเนื่องจากว่าช่วงนี้ จังหวัดยโสธรได้จัดกิจกรรมงานวันกาชาดหรือวัน สถาปนาจังหวัดขึ้น ซึ่งเริ่ม ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมีนาคมนะครับ ในวันที่หนึ่งนั้นได้มีการจัดการรำบวงสรวงเจ้าเมืองคนแรก คือพระสุนทรราชวงศานะครับเพราะนั้น วันนี้ จะเอาการรำบวงสรวงเนี่ย เอามาฝากท่านที่เคารพ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมการรำบวงสรวง อยากให้ท่านที่เคารพได้ทราบเกี่ยวกับประวัติของ เจ้าเมืองคนแรก คือพระสุนทรวงศา ซะก่อน พระสุนทรราชวงศานามเดิมว่าเจ้าคำสิงห์ เป็นบุตรคนโตของเจ้าพระยาวิชัยราชคติยวงศา ผู้ครองนครจำปาสัก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ เจ้าพระยาวิชัยราชคติยวงศาได้ถึงแก่พิราลัย จึงได้ขอกลับมาอยู่ที่บ้านสิงห์ท่า ได้เอาใจใส่ดูแลกิจการบ้านเมืองเป็นอย่างดี และยังได้ปฏิสังขรณ์วัดสิงห์ท่าและวัดมหาธาตุให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระอุทราชนภาลัยรัชกาลที่สองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกบ้านสิงห์ท่าขึ้นเป็นเมืองพระราชทานนามว่า เมืองยโสธรหรือยโสธร ให้เจ้าคำสิงห์เป็นเจ้าครองเมืองคนแรก มีราชนามว่า พระสุนทรราชวงศา ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการ รำบวงสรวง เป็นการรำบางช่วงบางตอนนะครับ ซึ่งท่าน ผู้ว่าการจังหวัด ท่านชลินทองสุข ได้นำนางรำของจังหวัดยโสธรนี่แหละ มากกว่าพันชีวิต มารำบวงสรวงเจ้าเมือง เชิญท่านที่เคารพติดตามชมในโอกาสนี้
โอ้ ย เสียงเอ้ ย เสียงสดุดีน้องจอมพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชสืบสานต่อ ทรงทำตามพระปณิธานขององค์สมเด็จพ่อ ราษฎรไทยจังได้ก่อ เกิดความพอเพียง มีความสุขทุกตัวลา ประชาเสสอง สรรเสริญประชาเสสอง สรรเสริญขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน โอ้ย หนอ โอ้ยนา โอ้ย หนอ ละนา เราประชาจังหวัดยโสธรน้องชูลีตามถวายพระพรกษัตรา เราประชาจังหวัดยโสธรน้องชูลีตามถวายพระพรกษัตรา องค์ราชไทยวัฒนานามองค์ราชาวชิราลงกรณ์เป็นยิ่งนำเกียรติแห่ขจรทั่วราษฎรถวายพระพรชัยมงคลที่ข้าผู้คน บันดงราษฎรผู้คนสาธุชนสาธุ
ข่อยบ่ทันได้เอาเลย
และพระมุนียาองค์ราชินี ถวายบังคมองค์จอมราชาและพระมุนียาองค์พระราชินี ทั่วเขตข้าบุญกินบารมีแสนซองสาธุรีสุภสีองค์ราชา ขอเดชะโดยเดชแห่งบุญญาขอองค์กษัตริย์กิติยสถาพรเราประชาจังหวัดยโสธรน้อมถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขึ้นชื่อลือนามเจ้าคำสิงห์รู้งามผู้สร้างบ้านแปลงเมืองสถาปนายกระดับรุ่งเรืองพัฒนาผู้เมืองเมืองเกษตรอินทรีย์ แสนสุขใจ ใครมายนยโสธรผู้คนมีน้ำใจดีชายรูปหล่อรูปงามโสภีงามประเพณีวัฒนธรรมโบราณชมขบวนแห่เสริมบั้งไฟถวยแทนเทพไทยขอผลบันดาลบุญเขาตอกสวยวิไลตระการบุญปลูกกาศึกษาบูชาคุณพระคุณ ทางอานนท์ผู้คนศรัทธาองค์พระสุขรักษาบารมีคำจุนถ้าจนเขาน้อยตั้งแต่ใจคุณให้สำนึกบุญเคารพกตัญญู การเชิดชูแตงโมและช่องปลาต้มแซ่บเลิศหรูลาบยโสคนรู้ เฟื่องฟูทั้งแผ่นดิน ของดีโสธรทั้งสิ้นงดงามไล่ดินเอบังไฟใหญ่ บอกเกี่ยวใจหักแพงไอ้น้อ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 งปองดองมันทางขอ เที่ยวสุขสำราญที่ยโสธรสุดแสนอ่อนสอนเมืองคนโต เมือง โอ้โฮโอ้โฮโอ้ ขอเชิญเดินเที่ยวเมืองบั้งไฟ งามวิไลกะที่ยาโสธร แสนสะอ่อนสวนพญาแถน งามสุดแสนวิมานพันขา พญานาคงามอยู่ริมสวน ขอเชิญชวนมาชมเมืองเก่า ชมหอไตรวัดมหาธาตุ อย่าได้พลาดเที่ยวยาโสธร โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮา